ขนาดหกเจ็ดเจ็ดหกอ่ะยังออกซ้ำสองงวดเลยจำได้ไหม
จำได้
เงินไหนอ่ะมิถุนากรกฎาจำได้ไหม
ประมาณ
เงินมิถุนากรกฎาซ้อนกันสองงวดเลยเจ็ดหกหกเจ็ด แปดแปดมันจะไม่ซ้อนกันสองงวดได้ยังไง นะ ผมชอบแปดแปด อ่ะงวดที่ยี่สิบแปดเพราะว่าอะไรถึงชอบแปดแปดรู้ไหมเพราะมันคืองวดที่ ยี่สิบแปด
อืม
มันคืองวดที่ยี่สิบแปดคือแปดสองตัวสองแปดแปดสองแล้วก็แปดแปดอ่ะใครจะซื้อสองแปดแปดสองตามเลขงวดก็ได้อ้าวสองแปดแปดสองก็ได้อ่ะ
อืม
สองแปดแปดสองก็ได้ นะทำไมต้องฉันต้องเสียงดังด้วยวันเนี้ย นะ
<laughs>
มันอิน
อิน
นะมัน inner นะมัน inner นะอ่ะ cap ไป อ่ะอันนี้อ่ะถือให้หน่อย นี่อ่ะนี่
ถึงจะลุ้นหวยอยู่เนี่ย
อันนี้คือเลข
อืม
อันนี้คือเลขเด่นเด่นสามเด่นแปดมากเพราะว่าเป็นงวดที่แปดแล้วก็เด่นเก้าด้วยถ้าเด่นเก้าก็ดูว่ามีอะไรเป็นเก้าเป็นหกบ้างลองดูว่ามีอะไรเป็นเก้าเป็นหกบ้างมีอะไรนะแปดเก้าแปดหกใช่ไหมสามหกสามเก้าใช่ไหมเออลองไปดูเอาเอง
อืม
อันนี้คือทักษะ ทักษะที่เป็นตารางนี้จับคู่เอาเองอันนี้คือเลขเด่น
อ่า
นะเลขเด่นนะอันนี้ก็คือ ไม่รู้สามหรือแปดจะมาหรืออาจจะมาทั้งคู่เลยก็ได้ถ้ามาทั้งคู่นี้เท่ากับว่าที่เขียนมาที่เขียนมานี่คือมาบนมาล่างเลยนะ
อืม
เออที่เขียนมาในหน้านี้มาบนมาล่างมาก่อนหมุนปิงปอง นะมีหลักฐานนะขออัดเสียงเป็นคำพูดไว้เผื่อมีเกณฑ์คีย์บอร์ดมาหาว่าฉันไม่ได้พูดขอพูดเป็นหลักฐานไว้วันนี้วันที่เขียนวันที่เก่งโครงแรกวันวันเสาร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามฉันขออ่านทั้งหมดอีกลางครั้งหนึ่งเวลาทำคลิปมันจะเป็นคลิปเดียวกัน
โปรดฟังอีกครั้ง
โปรดฟังอีกครั้งเลขที่ฉันเก่งในวันที่ยี่สิบสองสิงหาก่อนหวยออกต้องสิบวัน
ครับ
สิบเท่าไหร่วันสิบเอ็ดวันนะสิบเท่าไหร่วันสิบวันหรือเก้าวันนะประมาณนี้
เก้าวันเก้าวัน
นะงวดวันที่ยี่สิบแปดที่น้องให้นะงวดที่ยี่สิบแปดที่น้องให้เก่งไว้ว่าแปดหรือสามอาจจะมาเลยเด่นแปดเด่นสาม เก้ากับหกมาจากไหนคือชอบส่วนตัวไม่มีอะไร
ครับ
นะชอบส่วนตัวแล้วก็เลยมาทำเป็นตารางทักษะว่าสาม แปดกับเก้า หกไปจับคู่เอาเองไขว้ไปไขว้มานะจะเป็นสาม แปด สาม หก เก้า แปด เก้า หกนะเก้า แปด แปด เก้า สาม เก้า เก้า สามเนี่ยสลับไปมานะสลับเอาเองนะครับอันนี้พูดเป็นหลักฐานอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งกันยาเลขที่น่าสนใจคือเลขในนี้นะครับ
ออกอะไรนะ เห็นไหม ให้อะไรให้หกเจ็ดเจ็ดหกมันออกอะไร เอาเจ็ดหกล่างเป๊ะไหมเป๊ะไหมเป๊ะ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  เป๊ะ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 นะรวยรายวันใครอยากรวยรายวัน
เออ
add ไลน์มาเลยวันนี้รับยี่สิบคนผมช่วยเหลือ
ตาอยู่ว่าพี่เดย์จะเขียนเลขอะไร
จริงเหรออุ้ยเขินอาย
ไม่แล้วเราให้สองคนอย่างเงี้ยคนก็จะหาว่าอุ้ย
อืม
ให้ให้สองคนให้คนละชุดกันมันก็เยอะไปหมดยังไงเขาจะซื้อตามใคร
รู้ช่างแม่งเถอะไม่สนใจหรอก
อะไร
สนใจทำไมล่ะ
แล้ว แล้วแต่ชอบ
ปากหอยปากปู
ไม่อันนี้ขนาดยังไม่หมุนปิงปองนะเลขมาตั้งสิบตัวยี่สิบตัวแล้วเนี่ย นะเออ
โอ้ช่างแม่งเถอะไม่สนใจหรอก
นะถ้าหมุนปิงปองก็เป็นร้อย
เลือกเอาคุณผู้ชมคุณผู้ชมเข้าร้านเสื้อผ้าเนี่ยจะดูเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าแขวนอยู่ตัวตัวเดียวสองตัวสามตัว
เออ
มันน่าซื้อไหมล่ะถูกป่ะวันนี้มีเสื้อผ้าหลากหลายตัวเลยหลากหลายชิ้น มีทั้งเสื้อยืดมีทั้งเสื้อเชิ้ตมีทั้งกางเกงมีทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็เลือกหยิบเอาที่คุณชอบ
ใช่ไม่ได้ให้ซื้อทุกตัว
ถูกป่ะ คุณจะซื้อเสื้อทุกตัวก็เรื่องของคุณแล้วแต่เงินในกระเป๋าของคุณสิถูกป่ะผมรวยก็ซื้อแม่งหมดทุกตัวเสื้อหมายถึงเสื้อผ้านะก็เปรียบเสมือนกับเลขที่ให้เหมือนกัน
เออ เออ
อย่าอคติอย่าคิดเยอะคนจนนี่คิดเยอะ
ไป
คนรวยเนี่ยเขาไม่เคยคิดเยอะเลย
เออไปเหยียดคนจน
ไม่ได้เหยียดนะครับผมไม่ได้เหยียดแต่เราอย่าคิดเยอะผมเนี่ยนะเห็นเลขอะไรแต่ก่อนเนี่ยบอกเลยเมาส์ให้ฟัง
<laughs>
ซองหวยเว้ยมีมาขายกี่ซองกูแม่งซื้อหมดเพราะอะไรอยากรวย อยากถูกหวยไม่อยากจนวิ่งเข้าหาโอกาส มีกี่เลขกูซื้อหมดถามมาจากนั้นดิโดนหลอกมันก็ต้องหลายครั้งผมเนี่ยโดนหลอก เห็นป่ะกว่าผมจะฉลาดได้ผมโง่มาก่อน
โดนหลอกว่า แบบว่าหวยล็อกหวยสูตรหวยอะไรหวยซอง
หวยร้อนหวยทุกเดเอาหมดเลยเชื่อคน
หวยหวยวงในซองละเท่าไหร่
เออวงในวงนอก
ซองละเป็นสามสี่พันห้าพัน
วงละสามพันวงละห้าพัน
เออ
หมื่นหนึ่งเดก็จ่ายเพราะอะไร
ไปซื้อซองหวยที่เขาบอกว่าเลขล็อกเลขล็อกอะไม่เห็นล็อกเลยเลย
อยากรวย
โดนหลอกหมดเลยไม่ไม่
อยากรวย
ไม่ล็อกเลยเออ
ดังนั้นเลขแค่นี้เหมือนเสื้อผ้าหยิบเอาตามที่คุณชอบ เรามีเสื้อผ้ามาเสิร์ฟให้คุณคุณก็เลือกเอาครับเนาะ
เออพอแล้ว
ตอนนี้นะใครอยากเห็นของหัวใจหน่อย
อ้าว
อ่า
อ่ะเลขพี่เดย์เก่งไว้
กินน้ำก่อน
อันนี้ยังไม่ได้หมุนปิงปองแน่ใจไหมว่าจะเก่งถูกเนี่ย อาจารย์แบงค์อ่ะมั่นใจเพราะว่ามั่นใจว่าแปดกับสามจะแปดหรือแปดหรือสามอาจจะมาเพราะว่า
เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนะ
มาตามงวดตลอดเลขน้องอ่ะ
มั่นใจหัวใจน้องเพชรกล้าหายทุกหวย
เอ๊ะ ชูสามนิ้วอย่างงี้เอาโบแดงมาผูก อ่า
อ่าใช่ครับอ่ะ มาแล้วเดี๋ยวผมจะลุ้น
อ่ะแล้วแล้ว
ลุ้นหน่อยพี่อยู่เนี่ย
เพจเราไม่เกี่ยวกับการเมืองเราแซวกันขำๆเล่นๆเราไม่ซีเรียสนะ
อ่า ลุ้นหน่อยหน่อยพี่ต่ออ่ะ
เออ
เปิดแล้วนะครับอันนี้ให้ทางวันที่ยี่สิบสองนะครับตาดูหูฟังมือแคปจด
หนึ่งสามสามห้าโอ้ยนี่เหมือนเหมือนอาจารย์มีอาจารย์ยังไม่ชอบสามสี่นะบอกตรงๆมีสามหนึ่งเลยอ่ะถ้ามีถ้าถ้ามั่นใจมากก็วงไว้เลยเซเอาสามหนึ่ง
ฉันมีในสูตรของฉันนี่สูตรของฉัน สูตรของฉันเขียนไว้ กูวงเลย จริงๆเนี่ยเล่นแม่งทุกเลขเพราะว่าอะไรมันไม่ได้ยากเดี๋ยวจะจะบอกให้ว่าทำไม มันไม่ยาก
เออวงเลย วงอะไรที่ชอบวงสี่ห้าโอ้สี่ห้าบ้านพี่เด
บ้านฉันเนาะฉันก็รักเนาะ
บ้านพี่เดสี่ห้า
เออนะอะไรอีกอ่ะ
สี่ห้าบ้านพี่เดบ้านใหม่
เออนี่
อะไรนะเออสี่ห้าทับหนึ่งสี่ห้า
ดู เออ ตาดูหูฟัง
เฮ้ยมันไปออกฮานอยแล้วอะเอ้ยออกออกหวยต่างประเทศสี่ห้าห้าสี่อะ
เออช่างแม่งมันเถอะ เออให้มันออกเถอะ
ต้องหลายครั้ง
นะ เออออกเถอะเลขที่มันออกก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับตาดูหูฟัง
นี่
วงกลมนะครับจัดไปเลยหมื่นคูณหมื่น
คิดว่า คิดว่าจะมาเบิ้ลอีกเหรอสี่สี่ห้าห้าเนี่ย
แซวเล่นนะ แซวเล่นนะไปซื้อลอตเตอรี่ซะนะครับไปซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมเพราะลอตเตอรี่เนี่ย เอาไปเนี่ยเขาไปพัฒนาประเทศนะครับเออหนึ่งสามสามห้าสี่ห้าสามสี่สี่สี่ห้าห้าเก้าสาม
มี มีมีเก้าสามเหมือนฉันเลยฉันก็มีเก้าสามสามเก้า
นะ
เนี่ยมีเหมือนกัน
นี่คือเลขจากสูตรของผมนะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดน้องหมุนปิงปองมาอันนี้จะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนอีก
จากสูตรของผมนะ ไม่เปลี่ยนแต่มีการเพิ่ม
อ๋อ
เอาทำไมอ่ะมีตังค์อ่ะ
ไม่เปลี่ยนแต่
อยากลงทุนอยากถูกหวย
แต่เพิ่มตามปิงปองใช่ไหม
เอออยากถูกหวยอ่ะ
เพิ่มตามปิงปองน้องเนาะ
อยากถูกหวยเราเป็น investor นะครับเราเป็นนักลงทุนเออ
อ้าวหมดแล้วเดี๋ยวเหลือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายยี่สิบนาทีสุดท้ายเดี๋ยวมาดูดวงกันได้สักสองสายก็ยังดี
นะครับตามนี้ ดูดวงด้วยกันนะครับ นะครับผม
นะนะดูดวง